ครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับ ทีมงานบักนาวหวานน้ำตาลส้มนะครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ กับมื้อนี้ก็พอดีมาตกปลาค่อ มาพ้อเต่านะครับผม นี่แหละครับ เต่าน้อย ก็บ่รู้ว่าเบิ่งเอาตัวใด เซียนหวยทั้งหลาย เบิ่งทางนี้บ่เห็น เบิ่งทางนี้เห็นนะครับ ตาดีได้ ตาใบ้เสีย นี่นะครับ ผมก็สิปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ นี่ครับ มีผักบุ้งหลายๆ สาธุเด้อ เต่าเอ้ย นี่ก็ขอให้พ้นภัย ให้อายุขวัญยืนคือเต่านี่แหละ โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียนครับ ผมก็สิปล่อยนะครับ คืนสู่ธรรมชาติ ถ้าไปปล่อยวัด ผักบุ้งผักหยังก็สิบ่มี อยู่นี่เป็นหนองธรรมชาติ ผักบุ้งก็สิหลายนะครับ เหยื่อก็หลาย เด้อเต่าน้อย แลกกัน ชีวิตนี่เด้อบ้านเด้อ ขอให้อายุมั่นขวัญยืน โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เบียนครอบครัวผู้ข้า ไปเด้อบ้านเด้อ จุ๊บ นี่ครับ ไปแล้วครับ ปล่อยแล้วครับ ผักบุ้งก็หลายนะครับ ไปแล้ว เพิ่นไปแล้วนะครับ ปล่อยสู่ธรรมชาติ ผักบุ้งหลายครับ ครับ มาหากินหาอยากครับ เช้าๆ ฝากกดติดตามนะครับผม